สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างรูเบนกับนางบินฮา ที่เอฟราธาเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมนำมาให้เนี่ย มาจากหนังสือที่เรียกว่าเมกิโลตมิกบาร์เยฮูดานะครับเป็นหนังสือของชาวยิวที่ถูกขุดค้นเจอในแถบ ทะเลทรายคุมรานนั่นเองถ้อยคำสารภาพของรูเบนต่อลูกหลานของท่านในวันที่ท่านใกล้สิ้นชีวิต ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะทำให้เรารู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในวันเหล่านั้นและรูเบนได้บอกสิ่งใดแก่บุตรหลานว่าท่านทำสิ่งใดไป และได้ย้ำเตือนบุตรหลานไว้เรื่องอะไรบ้าง ในวันที่รูเบนใกล้สิ้นชีวิต เขาให้ลูกหลานบันทึกไว้อย่างนี้ครับว่า ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้าแห่งสวรรค์ มาเป็นพยานถ้อยคำของข้าพเจ้า ต่อเจ้าว่าเจ้าก็คือลูกหลานพูดง่ายๆนะครับ ต่อพวกเจ้าและทุกคน และบอกว่า อย่าดำเนินชีวิตในความโง่เขลาของวัยหนุ่ม และการล่วงประเวณีเหมือนอย่างพ่อเห็นไหมครับรูเบนเนี่ย บอกไว้กับบุตรหลานบอกว่า อย่าดำเนินชีวิตแบบงี่เง่านะอย่าทำอย่าทำเรื่องโง่เง่าเหมือนพ่อโดยเฉพาะเรื่องการล่วงประเวณี เป็นสิ่งที่ผิดมาก นะครับพ่อทำให้เตียงของยาโคบบิดาของพ่อเป็นมลทิน เพราะบินฮาเป็นสาวใช้ที่เป็นภรรยาของพ่อนั่นเอง แต่ด้วยเหตุนี้พระเจ้าทรงมอบโรคที่เอวของพ่อ ซึ่ง กินเวลาเจ็ดเดือนหมายถึง เป็นโรคอยู่เจ็ดเดือนยาวเลยครับนอนติดที่ เนื่องด้วยสิ่งที่รูเบน ทำไว้กับนางบินฮานะครับ ถ้ายาโคบบิดาของพ่อไม่อธิษฐานเผื่อพ่อแล้วนั้นพ่อก็คงตายไปแล้ว เมื่อพ่อทำบาปในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า พ่อมีอายุสามสิบปีเห็นไหมครับ ตอนทำบาปอายุสามสิบปีพอดี และป่วยหนักถึงเจ็ดเดือน นี่คือคำสารภาพทั้งหมด ป่วยหนักเจ็ดเดือนและพ่อได้กลับใจเป็นเวลาเจ็ดปีด้วยกันนอน นอนป่วยอยู่เจ็ดเดือนใช้เวลาพอหายแล้วปุ๊บก็ใช้เวลากลับใจถึงเจ็ดปี โดยตั้งมั่นในใจต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าว่า จะไม่ดื่มเหล้าองุ่น หรือเครื่องดื่มแรงๆ หรือกินเนื้อสัตว์ หรืออาหารอันโอชะ ด้วยความ คร่ำครวญถึงบาปของพ่อ บาปใหญ่หลวงเช่นนี้ ไม่ควรมีให้เห็นในอิสราเอล ปรับเห็นไหมฮะ หนังสือเมกิโรตมิกบาเยฮูดาเนี่ยมีเขียนไว้ครับ เพราะฉะนั้นรูเบนเนี่ยสารภาพบาป จริงมันยาวมากกว่านี้แต่ผมเอามาส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าคุยกันตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงเองจะได้ลูกๆของพ่อเอ๋ย จงรักความจริง และมันจะปกป้องเจ้าเห็นไหมครับรักความจริงเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้พระคำของพระเจ้าเพื่อเตือนใจของเรารักความจริงของพระเจ้าความจริงจะปกป้องเราเมื่อเราตอบสนองต่อความจริงความจริงจะปกป้องเรา เอเมนไหมครับ จงฟังคำแนะนำของพ่อ อย่าเลือกผู้หญิงเพียงเพราะความงามภายนอกของเธอเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่รูเบนสอน ลูกๆหลานๆเหลนๆของท่าน อย่าคบหาสมาคมเป็นการส่วนตัวกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเพราะฉะนั้น สำคัญไหมครับ คนที่แต่งงานแล้ว การคบค้าสมาคมกับเขา เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะหากข้าพเจ้าไม่เห็นบินฮาอาบน้ำในที่ส่วนตัว พ่อก็คงไม่ทำบาปใหญ่หลวงเช่นนี้เห็นไหมครับสิ่งนี้เกิดขึ้นที่ไหนเอฟราธาพอดีเป๊ะ นะครับไม่รู้เอาอีท่าเป็นเป็นเอาอีท่าไหนนะรูเบนไปเห็นนางบินฮากำลังอาบน้ำในที่ส่วนตัว ชัดเจนไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จากหนังสือจดหมายเหตุของชาวยิวพ่อไม่สามารถหยุดมองเห็นความเปลือยเปล่าของเธอในใจได้พ่อนอนไม่หลับ ดังนั้นเมื่อยาโคบและอิสอัคออกไปแล้วหมายถึงเดินออกไปจากบ้าน went away และเราอยู่ที่เอเดอร์เห็นไหมครับเอเดอร์พอดีเป๊ะเหมือนสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้อยู่กันที่เอเดอร์ใกล้เบธเลเฮมเอฟราธา บินฮาเมาเห็นไหมครับ เมื่อ ยาโคบกับเอยาโคบอิสอัคไม่รู้ออกไปไหนอาจจะออกไปเดินคุยกันมั้ง บินฮาตกดึกก็กินเหล้าเมานะครับและนอนอยู่ในเต็นท์ของนางเห็นไหมครับ เอ พ่อก็เข้าไปในเต็นท์ของนางพ่อได้กระทำบาปแล้ว จึงปล่อยให้นางนอนอยู่ที่นั่น ตรงนี้สำคัญมากครับข้างล่างนี้ต่อ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้เปิดเผยบาปของพ่อให้แก่ยาโคบบิดาของพ่อทราบ ไม่มีใครบอกยาโคบ พระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เอฟราธารูเบนทำอะไร เห็นไหมครับ และในที่สุดยาโคบก็รู้ในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรบอกว่า ยาโคบก็รู้เรื่องนี้ รูเบน ไปนอนกับนางบินฮา ยาโคบก็รู้เรื่องนี้ แล้วก็จบลงแค่นั้น สิ่งที่ผมนำมาวันนี้ขยายความให้พี่น้องเห็นทั้งหมด เห็นไหมครับ ยาโคบเนี่ยเขาก็ไว้ทุกข์เพราะว่าพ่อนะเพราะรูเบนคนเดียวนะครับและไม่ได้แตะต้อง บินฮาอีกเลย พูดง่ายๆยาโคบไม่ยุ่งกับบินฮาอีกเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในสมัยก่อนเรื่องราวของการ เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างมากและในปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน รูเบนได้สอนบุตรหลานของท่านในวันที่ท่านใกล้จะสิ้นชีวิตไว้ครับ สอนอะไรครับ ผมนำมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ามันมีเรื่องของหมวดคำพยากรณ์ด้วย รูเบนเนี่ยก่อนสิ้นชีวิตผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจของท่านทำให้ท่านพูดสิ่งต่างๆที่เป็นในเชิงพยากรณ์เยอะมาก พูดถึงเรื่องของเอ่อ สิ่งที่จะมีมาผ่านทางสายตระกูลของเลวี ระเบียบแบบแผนของปุโรหิตที่จะมาในอนาคตข้างหน้า จะต้องเชื่อฟัง ระบบปุโรหิตของเลวีนะลูกๆทั้งหลายเอ๋ย จนกว่าพระเมสสิยาจะมา นี่คือสิ่งที่รูเบนพยากรณ์ ผมก็เลยสรุปส่วนนี้มา รูเบนสอนอะไรบุตรหลานไว้มาดูครับ รูเบนได้กล่าวไว้ว่าอย่าสนใจความงามของผู้หญิง และอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเธอเลย แต่ดำเนิน กับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์และยำเกรง จงทำงาน เรียนรู้ และมุ่งความสนใจไปที่ฝูงแกะของเจ้า จนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานภรรยาที่พระองค์ประสงค์ให้เจ้ามี เห็นไหมครับ รอจนกว่าพระเจ้าต้องการจะให้เรามี รอจนกว่าพระเจ้าจะส่งภรรยามาพูดง่ายๆ เพื่อเจ้าจะได้ไม่ต้องทนทุกข์เหมือนพ่อ เรื่องราวทั้งหมดนี้ในเมกิโรตมิกบาเยฮูดาเป็นหนังสือที่ สอนพี่น้องให้เห็น ว่า รูเบนนั้น พลาดไปจากสง่าราศีของพระเจ้าเขาเป็นลูกหัวปีเป็นลูกชายคนแรกที่เกิดมาจากนางเลอาแต่เขาพลาด หลุดไปจากวงโคจรแห่งวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเนื่องด้วยการไม่เอาชนะตัวเอง สิ่งเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าอะไรครับชีวิตของเราจะต้องตอบสนอง อยู่บนพื้นฐานแห่งความจริง เพราะชนะของพระเจ้าเป็นความจริงถ้าเราตอบสนอง based on flesh อยู่บนพื้นฐานของเนื้อหนัง เราจะจบลงแบบรูเบนเพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นภายนอกมันยั่วยวนเหลือเกิน เห็นไหมครับ ในสมัยก่อนทำบาปยากมากในสมัยนี้ทำบาปง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราต้องระวังชีวิตอย่างมาก ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในความดีงามของพระเจ้า no คือ no ไม่ก็คือไม่ ชัดเจนไหมครับเพื่อเราเองจะได้ มีสัมพันธภาพที่ดีแนบแน่นกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ในวันที่ ดาวิดได้ทำบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาได้อธิษฐานร้องขอต่อพระเจ้าบอกว่าอย่านำพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกไปจากข้าพเจ้าเลย นั่นคือความทุกข์อันใหญ่หลวงเพราะว่าเมื่อชีวิตของเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เหลืออยู่แล้ววิญญาณชั่วจะเข้ามาทรมานชีวิตของเรา มันจะเข้ามาทรมานชีวิตของเราไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ดาวิดรู้ นะครับรูเบนเองก็รู้ เนื่องด้วยยาโคบอธิษฐานขอต่อพระเจ้า รูเบนจึงหาย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้นะทำให้เราได้เข้าใจในมุมมองที่ลึกลึกลึกผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยสอนเรื่องนี้ไม่มีใครเคยคุยหนังสือเล่มนี้ไม่มีใครเคยคุยเรื่องราวของรูเบน แต่สิ่งเหล่านี้ที่พี่น้องได้รับรู้เป็นสิ่งที่วิเศษมาก นะครับและทำให้เรารู้ว่า ชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่างมาก อย่าเอาความสุขชั่วคราว ไปแลกกับศักดิ์ศรีนิรันดร์เบื้องบน มันเทียบกันไม่ได้